พาไปเที่ยวตลาดน้ำวัดตะเคียน ที่จังหวัดนนทบุรี ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe ให้กับช่อง Black Cats and I Channel ด้วยนะคะ โอ้โห ตลาดน้ำวัดตะเคียน น่าเที่ยวมากเลยค่ะคุณผู้ชม มาถึงนะคะ ก็ร้านนี้เลยค่ะ ร้านกาแฟโบราณบนเรือค่ะ พี่เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนนี้นะคะ ร้านกาแฟโบราณจะเป็นคุณลุงขายค่ะ แต่ตอนนี้นะคะคุณลุงก็แก่มากแล้ว ก็เลยส่งไม้ต่อให้ลูกสาวขายค่ะ อีกร้านหนึ่งที่คุณพี่เขาแนะนำนะคะ ก็จะเป็นร้านนี้เลยค่ะ ร้านนี้ขายก๋วยจั๊บนะคะ คุณผู้ชม น่าทานมากเลยค่ะ
ก็เป็นมีหน้าปลาหน้ากุ้งหน้าสังขยา เนี่ยดีแล้ว
เห็นร้านขนมหวานก็ดูน่าทานดี ก็เลยลองสั่งคุณป้าเขาดูนะคะ ร้านนี้ก็ดูค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม ร้านนี้เขาขายฟักทองเชื่อม กล้วยเชื่อม มันเชื่อม แล้วก็เผือกเชื่อมสารพัดเชื่อมเลยค่ะ ตลาดน้ำวัดตะเคียนนะคะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยค่ะคุณผู้ชม อยู่ที่ วัดตะเคียน ตำบลบางคูเวียง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี สินค้าที่นี่นะคะก็มีหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ก็มีให้เลือกนะคะ แถมราคานั้นก็ไม่แพงเลยนะคะคุณผู้ชม ผักผลไม้บางอย่างเขาก็ปลูกเองด้วยนะคะคุณผู้ชม รับรองว่าปลอดสารแน่นอนค่ะ ร้านหมูสะเต๊ะร้านนี้นะคะ คนต่อแถวกันเยอะมากเลยนะคะ คนย่างนี่ย่างไม่ทันแล้วค่ะ
อ้าวผักบุ้งจะผักบุ้งกำละ5 บาทผมแตกโตไม่ลงกันผักบุ้งไหมจ๊ะแต่พอแล้วร่วงกระต่ายสั้น ใช่จะหกกระลงไปไหมเนี่ยร่วงไหมร่วงเลยไหมใช่ ไม่ถ้าตัดสั้นแล้วไม่ร่วงนะ
ถ่ายอยู่ก็เห็นมีฝรั่งมา อ๋อ ก็เป็นยูทูบเบอร์นี่เองค่ะคุณผู้ชม
This other lady here, she's making soup. And lady here on the shore, she scoops the soup out of there. So he puts the money in there.
ถัดไปก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ร้านนี้คุณพี่เขาแนะนำเลยนะคะว่าอร่อยจริง
Let me see here. Assembly line. And this is the Nam Tok. Now this is a Lao food, but it's really popular in Thailand. Nam Tok is like waterfall and moo is port. So it's like a waterfall.
ร้านนี้ขายข้าวหลามนะคะคุณผู้ชม พี่เขากวักมือให้เข้ามาถ่ายที่หลังร้านเลยค่ะ
เปลี่ยนหม้อเปลี่ยนหม้อเปลี่ยนหม้อ กล่องนึงจ้า
โอ้โห ของกินเยอะมากเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชม ที่ตลาดน้ำวัดตะเคียนนี่นะคะ เขาเปิดทุกวันค่ะคุณผู้ชม ตั้งแต่เวลา 8 โมงจนถึง 4 โมงเย็นนะคะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็แวะมาได้เลยนะคะ ที่ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองจังหวัดนนทบุรี ถัดไปก็จะเป็นร้านขนมไทยโบราณนะคะคุณผู้ชม โบราณไม่โบราณก็ดูคนทำละกัน อันนี้นะคะคุณยายเขากำลังทำเม็ดขนุนค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตัวเองเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะว่าเขาทำกันยังไง ปกติจะเป็นคนชอบกินเม็ดขนุนมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เรามาดูขั้นตอนการทำกันก่อนนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม คงจะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ คอมเมนต์ and share แล้วอย่าลืมช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กด Subscribe ให้เยอะๆเลยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำงานในครั้งต่อไปค่ะ